ว้าว เหมือนต้นบอนเลย อืม มาดูสิ Sorry โอ้ นี่ไง
สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ
โอ
กับแม่ข้วัญ Pk Family ค่ะ วันนี้แม่ขวัญนะคะ พาทุกคนมาเดินป่าที่นิวซีแลนด์กันค่ะทุกคน นิวซีแลนด์นะคะ จะมีฉายาของประเทศอยู่ ก็คือว่าเป็นดินแดนแห่งเมฆยาวสีขาวค่ะ นิวซีแลนด์นะคะ จะประกอบไปด้วยเกาะใหญ่สองเกาะ รวมถึงเกาะเล็กๆจำนวนหนึ่งในมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ อยู่ที่ตอนตะวันตกเฉียงใต้ นิวซีแลนด์นะคะ มีเมืองหลวงชื่อว่าเวลลิงตันค่ะ
สระบัว
ลักษณะภูมิทัศน์ของนิวซีแลนด์นะคะ ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ค่ะ
สระดอกบัวเยอะเลย
แล้วก็แตกต่างจากพื้นที่อื่นๆ ทำให้พบพืชหรือว่านกบางชนิดค่ะ ที่มีเฉพาะที่นิวซีแลนด์เท่านั้นค่ะ ตัวอย่างก็คือนกกีวีนั่นเองค่ะ พื้นที่โดยส่วนใหญ่ของนิวซีแลนด์นะคะ ก็จะเป็นทั้งภูเขา เป็นพื้นที่ราบขนาดใหญ่ ติดชายฝั่งทะเล ที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะจะมีเฟิร์นชนิดหนึ่งค่ะ
ฝนเพิ่งตก หนักเมื่อวาน
ที่เรียกว่าต้นเฟิร์นสีเงิน
อุ้ยต้นนี้ใหญ่สวยจัง
เป็นเฟิร์นเฉพาะถิ่นที่พบเฉพาะที่นิวซีแลนด์เท่านั้นค่ะ เฟิร์นชนิดนี้นะคะ เป็นเฟิร์นต้น นั่นก็คือเฟิร์นที่จะมีลักษณะคล้ายต้นไม้ใหญ่เลยค่ะ สูงได้ถึงราวสิบเมตรเลยค่ะ ชาวนิวซีแลนด์นะคะ ภูมิใจกับเฟิร์นสีเงินนี้มากๆเลยค่ะ จนกระทั่งนำเฟิร์นชนิดนี้นะคะ ไปเป็นสัญลักษณ์ของสินค้าต่างๆมากมายในนิวซีแลนด์
เห็ดอะไรไม่รู้ เห็นไหม
ส่วนภูมิอากาศที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ
อุ้ยอันนี้ ดูเห็ดอะไร
นิวซีแลนด์นะคะจะมีสี่ฤดูในหนึ่งปีค่ะ
เออ
คืออากาศในนิวซีแลนด์นะคะ จะค่อนข้างแปรปรวนค่ะเพื่อน
เห็ดอะไร
บางทีเช้าอากาศเย็น
ขึ้นเต็มเลย
ตอนบ่ายอุ่นแดด ตอนบางทีตอนค่ำๆก็หนาว
เจออีกแล้วนี่ นี่
บางวันก็มีฝนตกค่ะ
ต้นฟันสิงโต ใหญ่ใหญ่ดู
ก็คือในหนึ่งวันของนิวซีแลนด์นี้นะคะ
นี่ไงนี่ไง
จะมีอากาศแปรปรวน
หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย
บางครั้งก็คือจะมีสี่ฤดูในหนึ่งวันเลยค่ะเพื่อน
หญ้าเอ็นยืดตัวเมีย
ทั้งฝนทั้งร้อนทั้งหนาว
นี่ไงต้นที่มันดอกสวยๆนี่ไง
เพราะว่าเนื่องจากนิวซีแลนด์นะคะ เป็นประเทศที่เป็นเกาะค่ะ
ว้าวเหมือนต้นบอนเลย
อากาศมันก็เลยจะแปรปรวนแบบนี้ค่ะ
อืมมาดูสิ Sorry โอ้ นี่ไง เจอไอ้ต้นเบอร์รี่ป่าด้วย อืม นี่ไงหนามเต็มเลย ยังไม่ออกลูกนะคะ
วันนี้นะคะแม่ขวัญก็เลยพาเพื่อนๆมาชมป่า
นี่ต้นเบอร์รี่ป่า มันจะเป็นหนามหนาม
ในนิวซีแลนด์กันนะคะ วันนี้เป็นการเดินป่า
โอ้ใช่
ที่เขาอนุรักษ์เอาไว้นะคะ
โอ้นี่ไง
แล้วก็
อันนี้เบอร์รี่ป่า
จะม
แมทีธิวนี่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 ไง
ต้นเฟิร์นเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ
เบอร์รี่ป่าลูก
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นต้นบลูเบอร์รี่ป่านะคะ
นี่ เบอร์รี่ป่า นี่เป็นหนามหนาม
Oh.
อันนี้เหมือนต้นบอนเลย นี่มีเป็นดอกออกมาสวยจัง อันนี้เป็นดอกออกมาสวยจังเลยเหมือนต้นบอนเลย ต้นอะไรเนี่ย
Me.
สวยจังที่เคยเห็น เขาเอาไปปลูกอยู่หลังบ้าน หรือมันขึ้นเองเราก็ไม่รู้นะ เราเดินมาเจอต้นมัสตาร์ดด้วยนะคะ
Go.
ดอกมันกำลังขึ้นเลย
Go, go, go away, go.
มาเจอต้นคล้ายๆที่เหมือนต้นบอนอีกแล้ว แต่มันมีดอกข้างบนด้วยเป็นพุ่มใหญ่เลยทางโน้น สองพุ่มใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกันไปต่อนะ เจอต้นฟันสิงโตอีกแล้ว เยอะแยะเลยตรงนี้
I knew it. I.
โอ้มีน้ำตกด้วย น้ำตก
I don't know it.
อืม
One, two, three, four, I can. Hi, look. แม่ที่ไปเดินกับแบบนี้มาที่มาเดินกับพี่ Ah. Ah.
เป็นต้นมอสนะ อืม
I see the mirror.
อืม ดูดูต้นอะไร
No.
อืม อันนี้ต้นอะไรเนี่ยมันเป็น
Sorry.
ผิวมันเป็นอันนั้น เห็นไหมนี่
Uh,
ผิวมันเป็นหนามๆ
Wait.
ตรงนี้เรายังจะยังไม่เดินไปนะคะ เพราะว่าเรายังไม่พร้อมในวันนี้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้มาจะถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะ เราเดินมาเรามาเจอ กลุ่มต้นอันนี้อีกแล้วนะ เยอะเลย ออกมาจากป่าแล้ว เรามาเจอ
Four.
สระบัว
Four.
ดอกบัว ดอกบัวยังไม่ออก แล้วมันจะมีทางขึ้นไปทางนี้ไปขึ้นป่าอีกนะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาเราจะมา นี่มันจะเป็นทางขึ้นไปทางนี้นะ เข้าป่า เดี๋ยววันหลังมีโอกาสเราจะได้มากันนะ กดติดตามกด subscribe ไว้รอเลยนะคะ เดี๋ยวพาเราพามาอีกแน่ๆในคลิปถัดไปนะ กดติดตามกด subscribe ไว้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่แล้วก็จะมีทางอีกทางหนึ่งเป็นขึ้นไปทางนี้ แล้วก็เลี้ยวไปมันเป็นทางแยกตรงนู้น แล้วก็จะมีทางแยกอีกทางนี้ ที่เราขึ้นไปเป็นทางขวาค่ะทางนู้น เป็นทางขึ้นไปทางโน้น
มาโนซี
เดี๋ยวเราจะจบคลิปด้วยการถ่ายสระบัวกับเป็ดน้อยนะคะ เห็นเป็ดไหมอยู่ในสระสองตัวสามตัว
What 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 what
เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลย
No no.